สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้ครับคนค้นพระพิเศษนะครับ อี พี ที่สี่ร้อยสี่สิบแปดนะครับ สี่สี่แปดนะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับ พระกองหลวงพ่อคูณนะครับสององค์นะครับสองร้อยเหมือนกันนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมในช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกครับเป็นสมเด็จนะครับนี่ครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลขหนึ่งครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งครับ ไปเป็นสมเด็จหมายเลขสองครับ สมเด็จหมายเลขสองครับองค์นี้แตกลายงาครับ หมายเลขสามนะครับเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ หลวงพ่อโสธรสองหน้านะครับ หมายเลขสามหลวงพ่อโสธรสองหน้าครับสภาพหิ่งๆเลยนะครับ นี่ครับคมชัดนะครับ หน้าตาติดคมชัดนะครับนี่ครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ สมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรติเนื้อผงครับหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโบ้ยนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อโบ้ยหมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อสวงนะครับหมายเลขหกนะครับ เป็นสมเด็จหล่อหลวงพ่อสวงนะครับหมายเลขหกนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นเต่าหินนะครับหลวงพ่อสนิทนะครับวัดลำบัวลอยนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นนางพญานะครับ นางพญาเนื้อดินนะครับหมายเลขแปดนะครับ หมายเลขเก้าเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ หมายเลขเก้ารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเหมือนกันครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับหมายเลขสิบนะครับ สิบเอ็ดนะครับเป็นพระท่ากระดานนะครับ พระท่ากระดานนะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ สิบสองนะครับ เป็น พระผงนะครับหลวงปู่บุญนะครับ มีรอยจานนะครับ สิบสามนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นเนื้อทองผสมเก่านะครับหมายเลขสิบสามนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นจอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ ปีหนึ่งห้านะครับไม่ตัดปีกนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับเนี่ย หมายเลขสิบหกนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะครับนี่ครับด้านหลังเป็นพัดยศนะครับ หลวงปู่ศุข ปักคลองมะขามเท่านะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นพระปิดตานะครับหลังแบบนะครับ ปิดตาหลังยันนะครับเป็นเนื้อผงคุกลักหลังยันนะหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นหลวงพ่อพระไสยนะครับ เป็นหลวงพ่อพระไสยกระไหลทองนะครับ ใต้ฐานตอกชื่อนะครับหลวงพ่อพระไสยนะหมายเลขสิบแปดนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบเก้านะครับ อันนี้เป็นพระบัวเข็มนะครับหลวงพ่อพระไสยนะครับ เป็นพิมพ์บัวเข็มนะครับหลวงพ่อพระไสยนะครับหมายเลขสิบเก้านะครับ หมายเลขยี่สิบนะครับเป็นปกโพหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ สมเด็จปกโพหลวงปู่นาคนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับหมายเลขยี่สิบนะครับ มีรอยลงรักนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับปั๊มหลวงพ่อคูณนะครับนี่ครับ หลวงพ่อคูณนะครับนี่ครับวัดบ้านไร่นะครับ มีทอง เหลืองกับทองแดงนะครับ ทางหลวงพ่อคูณปลุกเสกครับนี่ครับ นี่ก็สองร้อยบาทนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีเป็นเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ชมช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ